ค่ะ วันนี้เราจะมาผัดเห็ดชิมิจิขาวและเห็ดชิมิจิดำนะคะ เห็ดโคนญี่ปุ่นนั่นเองอะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายอะค่ะ ก็จะมี หมูยอ แล้วก็หอมนะคะ แล้วก็จะมีไข่นะคะ ไข่สองฟองนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เราก็ใส่น้ำมันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ให้กระทะร้อน แล้วเราก็ใส่ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่หอมกระเทียม เราใส่กระเทียมแล้วนะคะ ใส่ให้ ให้กระเทียมเหลืองแล้วเราก็ค่อยเอาไข่ลงนะคะ เหลืองพอประมาณแล้วนะคะ เราก็เทใส่ไข่เลย ตีไข่เลยนะคะ ไข่ขนาด สองฟองก็พอนะคะ แล้วก็ตีไข่ในกระทะเลย ไฟประมาณกลางนะคะ ก็ให้เหลืองประมาณนี้นะคะ เหลืองไม่ต้องแบบว่าให้มันสุกเกินนะคะ พอฟูๆ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำมันหอย เดี๋ยวเราก็ใส่เห็ดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไป ใส่น้ำปลา ผงปรุงรส ผงปรุงรสแล้วแต่คนชอบนะคะ กลมกล่อมใส่พอประมาณนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่เห็ดกันต่อค่ะ ใส่เห็ดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะทำให้เห็ดสุกนะคะ ทำให้เห็ดสุกก่อน แล้วเราก็จะถึงใส่หมูยอ แล้วก็หอมตามหลัง แล้วก็พริกโรยหน้าอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ต่อมาเราก็มาใส่หมูยอนะคะ แล้วก็หอมลงไปเลย แล้วก็พริกนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เพราะว่าหมูยอเขาทำสุกมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราใส่พริกเข้าไปก็ทำให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ ไปกินกันเลย ตามรสชาติของแต่ละคนนะคะ ชอบรสชาติไหนก็ปรุงนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ ไปทานกันเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยหอมนะคะ